สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ พบกับรินกับเสี่ยปุ๊อีกแล้วค่ะ มื้อนี้รินมามีเรื่องเล่าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าคิดได้มื้อเช้านี้ก็สิเว้าสู่ฟังนะคะ เพิ่งนึกได้ขึ้นมา โอ้ มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเฮาอยู่นะคะ ถ้าเอาความไปจากน้อยนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะรินเนี่ย เอ่อ เป็นแม่ค้ารับซื้อของเก่านะคะ เปิดร้านรับซื้อเศษสแตนเลสนะคะ ที่สมุทรสาคร ริน เอ่อ โดนไล่ออกนะคะ โดนไล่ออกจากงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ รินถูกไล่ออกนะคะ เฮ็ดงานกับคนจีนเนาะ เพิ่นนั่นก็จะชอบคนเรียบร้อยหน่อยมั้ง อยู่ในโอวาทน่ะนะ รินมันเป็นคนหัวแข็งแน่น้อยนึง ที่นี่พอรินออกมารินก็มาสมัครงาน รินก็บ่อยากตกงานโดนนะคะ หม่องใดรับรินก็ฟ้าวเฮ็ดเลยอะนะ เป็น เป็น เอ่อ โรงงานที่เขาส่งออกเศษสแตนเลส เขารับซื้อเศษสแตนเลสนะคะ เพิ่นก็รับรินแล้วเพิ่นก็ไปฝึกงานให้รินเป็น เป็นจัดซื้อประมาณนี้ค่ะ เป็นจัดซื้อ เฮ็ดอยู่สามปีนะคะ รินก็ออกมานะคะ ก็หลายๆอย่างนะคะที่รินออกจากงานมานะคะ
หลังจาก
รินก็มาเริ่มเฮ็ดงานกับเสี่ยปุ๊นั่นแหละ ตั้งแต่ไปดาวน์รถกระบะมานะคะ ก็ซอยกันแบกกันหามกับเสี่ยปุ๊ หลังๆมารินก็เริ่มมีงานนะคะ มีงานเริ่ม เริ่มเหมือนไปได้งานใหญ่ได้จ้างรถสิบล้อนะคะ ที่นี่ไปเจอโรงงานอ่ะอยู่แถวปทุมนะคะ เพิ่นแนะนำให้นะ โอ้โห รินต้องจ้างรถสิบล้อนั่น อาทิตย์ละประมาณสามเที่ยวนะคะ อาทิตย์นึงนี่ประมาณสามเที่ยว รินก็ตอนนั้นรินจ้างเที่ยวละห้าพันนะคะ เพราะว่าค่าน้ำมันมันแพงเนาะ รินก็มานะ โอ้โห อาทิตย์ละหมื่นห้า สองอาทิตย์ก็สามหมื่นนะคะ เดือนนึงก็ประมาณเกือบหกหมื่น อู้ รินก็เลยว่าจั่งซั้น เฮา เฮามาซื้อรถสิบล้อสิบ่ดีกว่าบ่นะคะ ก็เลยปรึกษากับเสี่ยปุ๊เนาะ ก็เลยคิดว่าเออไปหาซื้อรถสิบล้อมือสองดีกว่า แต่ว่าช่วงนั้นน่ะรินก็กำลังสิ สิเริ่มไคแหน่บ่คะ รินก็ถ้าเอาเงินเจ้าของไปดาวน์อ่ะ รินไปถามเพิ่นเบิ่งแล้วเนาะ ต้องมีเงินดาวน์ประมาณ สามสี่ แสนนะพี่ ว่าซั่นว่า แล้วก็ผ่อนไปจั่งซี้ รินก็เลย อืม ถ้าจกเงินเจ้าของที่มันมี มันเป็นเงินทุนนะคะ เฮาก็สิเบิดตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่าตอนนั้นรินยังบ่ได้จดทะเบียนเด้ จดทะเบียนการค้ารินยังไม่ได้จดเด้ แล้วที่ทางเจ้าของสมบัติเจ้าของอะไรก็บ่ทันได้มีอะนะ เพราะว่าแม่ก็เลาก็ไปกู้ให้ริน รินก็ยังใช้หนี้เลาบ่เบิดอยู่ กู้ธกสนะคะ ทีนี้รินก็เลยมานึกถึงเฒ่าแก่นะคะ เฒ่าแก่ที่รินไปส่งงานเพิ่นนั่นล่ะ อะ โอ้ย ตอนนั้นรินได้งานหลายแบบเดือนละสองร้อยตันนะคะ แต่ว่ารินได้กำไรบ่หลาย รินได้กำไรเที่ยวละร้อยละบาทนะคะ มันได้บ่หลายนะ หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือสี่ห้าพันจั่งซี้นะ แต่เราก็มองเห็นว่า เอ่อ เฮา เฮาสิได้เงินอยู่จั่งซี้ค่ะ ที่นี่ อั่น อั่น ลูกค้า เอ่อ บ่แม่น อั่น หมู่พวกที่เพิ่นเฮ็ดนำกันน่ะ เพิ่นก็เลยแนะนำรินว่าไปลองไป อั่น เอ่อ กู้เงินกับเฒ่าแก่คนนี้เบิ่งติล่ะ เฮาก็ส่งของให้เพิ่นอยู่ เพิ่นสนับสนุนอยู่เดะหั้นนะ รินได้ยินมาแบบนั้นเนาะ รินก็ว่ามันแม่นอยู่บ่พี่เพิ่นให้ยืมอยู่บ่ ติ อั่น สิบ่ยืมซื่อซื่อดอก อั่น สิมีอันนั้นโฉนง อั่น สิมีโฉนดไปการันตีกับเพิ่นอยู่ สิเอาไปจำนองกับเพิ่นประมาณเนี้ยค่ะ รินก็คิดง่ายง่ายคิดว่าเจ้าของมีเครดิตอยู่อะนะ ส่งของ อุ้ย อาทิตย์หนึ่งตั้งสามสิบสี่สิบตันน่ะนะแต่แก รินคิดว่าเจ้าของมีเครดิตน่ะนะ ก็เลยโทรคุยกับเพิ่น ที่ ที่ ที่ดินเนี่ยที่รินว่าสิเอาไปจำนองกับเพิ่นไป อ่า รับประกันกับเพิ่นนี่มันเป็นที่บ้านที่รินอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้รินซื้อไว้นะคะ รวมที่ดินข้างเคียงก็ประมาณสี่ไร่นะคะ ประมาณสี่ไร่อะล่ะ มันติด ติดถนนดำนะคะ เป็น เป็นทางอิหยังนะ ทางหลวงชนบทเนาะ มันก็มีโฉนด รินน่ะกะ รินก็คุยกับเพิ่นไว้ก่อน เกินเกินไว้อะนะ ว่าเฮียคะ หนูจะขอยืมตังเฮียนะ สักความหมายเฮาอะนะ บ่ให้เกินปีนี้นะคะ ที่ ที่รินคิดอะนะ ไม่ให้เกินหนึ่งปีนะคะ รินสิเคลียร์ให้เพิ่นให้เบิด ถ้ามันมีเร็วกว่านั้นรินกะว่าถ้า สามสี่ เดือนรินได้กำไรรินก็สิเคลียร์ให้เพิ่นเบิดอะนะ จะขอยืมเงินเพิ่นจาก สามสี่ แสนพอแต่สิให้รินไปดาวน์รถสิบล้อนะคะ ตอนแรกก็คุยกับเพิ่น เพิ่นก็ว่าเจ๊ลองเอาเข้ามาดูสิ เดี๋ยวผมดูให้ว่าซั่นว่า รินก็มั่นใจเต็มที่เด้ รินก็ว่าเออถ้าสมมติว่ารินผ่อนแต่สิบล้อไป ส่วนเงินกำไรที่รินเกิดว่ารินฟลุกน่ะ รินไปได้งานที่มันฟลุกๆอ่ะ รินก็คือสิโปะหนี้เพิ่น เออ สองสามเดือน สามสี่เดือนจังซี้นะ จะพยายามทำให้สำเร็จจังซี้นะ ก็มั่นใจเต็มที่ ถือโฉนดเข้าไปในโรงงาน บัดพอไปฮอดรินก็ถามหานั่นเฒ่าแก่เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเห็นรินเข้าไป เพิ่นก็เอิ้นรินเข้าไปปุ๊บ รินนึกว่าเพิ่นสิให้เงินรินเด้ เพิ่นบอกว่าเจ๊ ผมปรึกษากับที่บ้านแล้วนะ บ้านเจ๊อะมันเป็นจังหวัดอุบลราชธานี ที่ทางหลวงชนบทมันน่าจะไม่มีราคา พ่อผมบอกว่ายังไม่ให้ว่าซั่นนะ เจ๊ต้องเข้าใจผมหน่อยนะ ซั่นว่าเพิ่นบอกรินนะ รินก็ เอ้ย เฮีย เฮียไม่ดูโฉนดก่อนเหรอคะ รินก็ถามเพิ่นเนาะ เฮียดูก่อนไหม ที่มันติดถนน ถนนดำเลยนะ ความหมายของเฮาเนาะ โอ้ย อีสานบ้านเฮาถ้าติดถนนดำนี่ก็คักแท้ละ เออ ของแท้อยู่จังซี้นะ เพิ่นก็ว่าผมไม่ ไม่ดูหรอกว่าซั่นว่า เออ ผมขอตัวนะเจ๊ เออ เพิ่นก็ขอตัว เพิ่นก็บ่คุยกับรินนะคะ โอ้ย รินนี่น้ำตาตกเลยเด้ ขนาดเว้ามายังสิไห้เด้เนี่ย น้ำตาตกย่างออกมา รินป๊าด ที่นี่เฮาเก็บเงินซื้อมานะคะ เพิ่นคือสิมาดูถูกเฮาแท้ ถึงมันสิเป็นที่จังหวัดอุบล ถึงมันสิเป็นที่ทางอีสาน แต่มันก็มีค่านะเว้ย แถวบ้านน่ะ มันไม่มีใครจะซื้อได้ง่ายๆนะ ว่าซั่นว่า รินก็กอด อ่า โฉนดกลับบ้านบัดเนี่ย รินก็ อุ้ย สิไห้แล้วเด้อค่ะ <laughs> เว้าขึ้นมาแล้วเครียดเด้
ทีนี้รินก็ย่างออกมานะคะ รินก็น้ำตาซึมน้ำตาไหลเดะ ก็มาคิดในใจ เอ้า คืออายแท้ บ่ให้ก็คือบ่บอกเราตั้งแต่ตอนแรกสิตั๋วให้เรามาเฮ็ดหยัง เราก็ถือโฉนด เราก็ดีใจมีความหวังอะนะคะ จนน้ำตาซึมน้ำตาไหลอายพนักงานออฟฟิศเพิ่นก็อายเดะ
ก็กลับมาบ้านก็มาคุยกับเสี่ยปุ๊เพิ่นบ่ให้ รินก็เลยบ่รู้เฮ็ดจั่งใด รินก็เลยเอาเงินก้อนที่รินมีอยู่นะคะ แล้วก็ไปขายทองขายอิหยังนี่ล่ะ แล้วก็เลยไปโปะ แล้วก็ไปดาวน์รถคันนั้น ไปดาวน์รถคันนั้นมาออกมานะคะ พอรินได้รถออกมาปุ๊บ รินบ่ส่งงานลบ ประมาณ เจ็ดแปด เดือน รินบ่ส่งงานเถ้าแก่คนนั้นโรงงานนั้นประมาณเจ็ดแปดเดือนนะคะ จนเพิ่นถามกับ อ่า ทางน้องๆ อั่น บริษัทเพิ่นนั่นล่ะ เด็กน้อยแถวนั้นก็เลยโทรมาหารถน่ะนะ เอ่อ โทรมาหารินว่า เออ เจ๊รถเขาหายไปไหน เขาไม่ เขาไม่มาส่งของเหรอ เถ้าแก่เขาถามหาพี่นะ ว่าซั้นว่า รินก็ว่า เออ พี่ยังไม่มีของ ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ รินก็มานั่งย้อนคิด โอ๊ยเนาะ คนเราเนาะ มันก็บ่ผิดเดะ เพิ่น เพิ่นบ่ผิดนะคะ ที่เพิ่นบ่ให้ เพราะว่าเพิ่นอยู่แต่กรุงเทพเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้มาเคยมาเห็น แล้วตอนนั้นน่ะอินเทอร์เน็ตมันยังไม่กว้างไกล เขายังไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วระบบทางอีสานนี่เป็นจั่งใด แล้วเงิน เงินมันก็หลายบาทนะ ถ้าสิให้ไปก็บ่รู้ว่าสิเสี่ยงบ่เสี่ยงจั่งซี้ค่ะ เอ่อ แต่ว่าโฉนดอันนั้นนะคะ ที่เพิ่นบ่เบิ่งนะคะ ปัจจุบันเนี่ยที่รินสร้าง สร้างบ้านสร้างเรือนน่ะ รินเอาไปประเมินราคากับที่ดินเมื่อปี เมื่อสองสามปี สองสามปีที่แล้วนะคะ ที่ดินตรงเนี้ยรินได้เจ็ดล้านสองนะคะ ที่ดินของบ้านรินแล้วก็สี่ไร่ของรินเนี่ยได้ทั้งหมดเจ็ดล้านสองนะคะ ธนาคารกสิกรเพิ่นประเมินให้ รินก็มาคิดเบิ่งแล้วเนาะ โอ้ บางเทื่อนะคะ เราบ่สามารถที่สิไปฝากความหวังหรือว่าอิหยังกับผู้ใดได้เลยนะคะ เงินทองมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีใครอยากให้เราหยิบยืม ถ้าเป็นไปได้เราก็ไปกู้ธนาคารเอาโลดค่ะ มันจั่งสิบ่ได้ติดเป็นหนี้บุญคุณไผ หรือว่าสิบ่ต้องเครียดให้ไผว่าเพิ่นบ่ช่วยเรานะคะ ย้อนคิดมามื้อนี้บ่ได้เครียดให้เพิ่นเดะ แต่มีความรู้สึกว่า ณ มื้อนั้นเรา เพิ่นยังบ่ทันได้แบบลองเบิ่งเลยว่าเรานี่สิมีความรับผิดชอบบ่ เราสิ เราสิเป็นคนแบบใด แล้วเราก็ ก็คือส่งงานเพิ่นอยู่จั่งซี้ค่ะ เพิ่นบ่ให้โอกาสแหน่บ่นะ รินคิดจั่งซี้นะ แต่ก็ เออ ผ่านมาแล้วนะคะ มันก็ผ่านมาได้นะ โอ๊ย หมานั่งเฝ้ารินอยู่นี่ ผ่านมาแล้วเราก็ผ่านมาได้ แล้วเราก็เอา เอาความดูถูกของคนอื่นนะคะ มาเป็นความพยายามนะคะ ความพยายามแล้วก็ไต่ไปสู่ความสำเร็จนะคะ มื้อนี้รินถือว่ารินประสบความสำเร็จนะ แต่อาจจะไม่ได้รวยเทียบเท่ากับคนอื่น แต่ว่าสำหรับริน รินมองว่ารินประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ
เอ่อสุดท้ายนี้นะคะ รินก็ขอฝากทุกคนนะคะ ซอยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะคะ อย่าเฮ็ดโตให้มันเป็นภาระของผู้ใดเด้อจ้ะเด้อ จั่งใดชีวิตเราเกิดมาแล้วนะคะ มันก็ต้องสู้ต่อไปล่ะค่ะ ก็รินขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ